สวัสดีครับผมสสกอล์ฟนะครับ วันนี้ผมมาออกหน่วยสสพบประชาชนนะครับ ก็ครบรอบประมาณปีครึ่งแล้วนะครับ ก็วันนี้ผมอยู่ที่อบต ตำบล เกาะสำโรงครับ วันนี้ออกหน่วยก็จะมา บริการเรื่องตัดแว่นสายตาให้กับผู้สูงอายุนะครับสำหรับสายตายาวสายตาสั้น ตัดผมให้กับน้องๆ แล้วก็มีออกโรงทานอย่างวันนี้ ก็วันนี้มาเยี่ยมพี่น้องชาวเกาะสำโรงนะครับเดี๋ยวพามาดู
วันนี้ผู้ใหญ่ธนกรศรีโสดก็เดินทางมาด้วยท่านสวัสดิ์แบงค์
ว่า สสกอล์ฟเนี่ยทำอะไรให้กับพื้นที่บ้างก็จะพยายามเนี่ยไป
ทำงาน
ดูแลพี่น้องประชาชนทุกๆตำบลของผมเลยนะครับ
ทีมงานของท่านส
ในเขตหนึ่งของจังหวัดกาญจนบุรีแล้วก็เนี่ยครับ ก็เป็นสิ่งที่ยังยืนยันว่าเรายังทำงานอย่างสม่ำเสมอให้กับพี่น้องประชาชนแล้วก็
เรียนเชิญครับท่านผู้ใหญ่ท่านผู้บ้านครับขออนุญาตเชิญครับด้านหน้าเลยครับท่านผู้ใหญ่ครับ
ไม่ว่าจะ ยังไงนะครับก็จะทำงานให้เต็มที่นะครับ
ขอเรียนเชิญด้วยความเคารพ ท่านผู้นำท้องที่นะครับ
เนี่ยมาดูเลย
I miss you so much, now I'm gonna get come, come tonight, just hold me tight. This desert rain, you're my guiding light.